บทเรียนของคนชื่อกานต์ การเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงที่เต็มไปด้วยไอเดียสดใหม่ เข้ามาทำงานในทีมของหัวหน้าที่ชื่อว่าคุณอำนาจ การมีความมุ่งมั่น ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น แต่ทุกครั้งที่เขานำเสนอไอเดีย คุณอำนาจก็มักจะปฏิเสธด้วยเหตุผลเดิมๆ เช่น มันเสี่ยงเกินไป หรือเคยลองแล้วทำไม่ได้หรอก คำพูดเหล่านี้เหมือนฟืนที่เติมไฟเข้าไปในใจของการให้ลุกโชนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป การเริ่มรู้สึกว่าคุณอำนาจไม่ได้เปิดใจ เขาคิดว่าหัวหน้าคนนี้ไม่มีทางพาเราไปไหนได้ เราจะเติบโตก้าวหน้ากับหัวหน้าแบบนี้ไม่ได้ งานทุกชิ้นที่การทำถูกตีกรอบด้วยคำสั่งแบบเดิมๆ คุณอำนาจไม่เคยให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองเลย แม้แต่งานเล็กๆก็ยังต้องรอคำสั่ง สิ่งนี้สร้างความอึดอัดจนในที่สุดการเริ่มใช้อารมณ์เข้ามาแทนที่เหตุผล วันหนึ่งในที่ประชุมทีม การตัดสินใจเสนอโครงการใหม่ที่เขาคิดว่ามีศักยภาพมากเป็นโครงการที่ดีในความคิดของเขา แต่คุณอำนาจตอบกลับทันทีว่าอย่าเสียเวลาเลย ไอเดียนี้เสี่ยงมาก คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าการระเบิดความไม่พอใจออกมา โดยที่เขาอาจจะลืมตัวไปชั่วขณะ ทำไมคุณไม่ให้โอกาสผมเลย คุณกลัวอะไรนักหนา หรือแค่ไม่อยากให้ใครเก่งกว่าคุณ เสียงของการดังจนทุกคนในห้องเงียบ คุณอำนาจยังคงนิ่ง ไม่ตอบโต้อะไร แต่บรรยากาศในห้องประชุมกลับอึมครึม หลังจากประชุมการยังเก็บความโมโหไว้ไม่ไหว เขาไปบ่นกับเพื่อนร่วมงานว่าหัวหน้าแบบนี้อยู่ไปก็ไม่พัฒนา ผมว่าสักวันผมทำได้ดีกว่าเขาอีก บางครั้งเขายังแอบประชดประชันหัวหน้า เช่น ทำงานล่าช้าหรือส่งงานที่ไม่สมบูรณ์เพื่อให้หัวหน้าไม่พอใจ เมื่อความอึดอัดถึงขีดสุด การตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับคุณอำนาจด้วยตัวเอง และพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ผมทำงานที่นี่ไม่ไหวแล้วครับ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมทำอะไร ผมคิดว่าผมลาออกยังจะดีกว่า คุณอำนาจมองหน้าการด้วยสายตาที่นิ่งและอ่อนโยน ก่อนจะตอบกลับด้วยคำถามที่ไม่คาดคิด เช่น คุณรู้ไหมว่าหน้าที่ของหัวหน้าคืออะไร การนิ่งไปสักพัก คุณอำนาจก็พูดต่อว่า หน้าที่ของผมไม่ใช่แค่บอกว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ แต่คือการปกป้องคุณและทีมงานจากความผิดพลาดใหญ่ๆ ที่คุณยังมองไม่เห็น คุณรู้ไหมว่าไอเดียที่คุณนำเสนอมานั้นดีมาก แต่ผมเคยผ่านความล้มเหลวจากการตัดสินใจคล้ายๆกันแบบนี้มาก่อน และทำให้บริษัทเสียหาย และนั่นเป็นสิ่งที่คุณยังไม่เคยต้องรับผิดชอบเลย คำพูดเหล่านั้นเหมือนกระจกสะท้อนให้กานต์เห็นตัวเอง เขาเริ่มกลับมาทบทวนพฤติกรรมที่ผ่านมาว่า เขาใช้อารมณ์ในทางลบมากเกินไป เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า แม้เขาจะมีไอเดียที่ดีหรือมุ่งมั่นแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาขาดคือความอดทนและการควบคุมอารมณ์ การเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาหัดคิดก่อนพูด และลองนำเสนอไอเดียด้วยวิธีการที่มีเหตุผลมากขึ้น เขาฝึกซ้อมคิดเหมือนหัวหน้า ลองมองปัญหาด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น และเรียนรู้ที่จะยอมรับคำปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์ ทุกครั้งที่เขาไม่เห็นด้วย เขาจะถามหัวหน้าด้วยคำถามที่จริงใจว่า ผมพลาดตรงไหนครับ เมื่อวันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างกานต์กับคุณอำนาจก็ดีขึ้น กานต์ไม่ได้มองคุณอำนาจเป็นคนที่ขัดขวางความก้าวหน้าของเขาอีกต่อไป แต่เห็นว่าเขาคือคนที่ช่วยสอนบทเรียนที่สำคัญในชีวิตให้กับเขา การได้เรียนรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขายังเป็นหัวหน้าไม่ได้ ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะเขายังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เมื่อควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้เช่นกัน นี่คือจุดสำคัญที่เขาได้ตระหนัก การใช้อารมณ์เป็นทางลัดสู่ความขัดแย้ง แต่การควบคุมอารมณ์คือกุญแจที่จะเปิดประตูสู่ความสำเร็จในระยะยาวของคนทำงานทุกๆคน